เออน้ำปลาคน
สวัสดีท่านผู้ชมนะ
หวัดดีจ้า
พี่นะพี่นะ
หวัดดีจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บเห็ดเพ็กนี่
เก็บเห็ดเพ็กไงครับพี่น้อง เป็นหนองไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันนะ เห็ดเพ็กอันไหน โอ้เป็นหนองสินะครับ โอ้ล่ะ ออกกัน โอ้ล่ะพี่น้อง โอ้ทางใต้ก็มี
พ่อ
โอ้นี่พี่น้อง กำลังบานครับพี่น้องเห็ดเพ็ก บรรยากาศตรงหน้าครับพี่น้อง จุ่มฟ้าจุ่มฝนมาแล้วครับ
เบิ่งทางผีก่อนมันมีบ่ เห็ดเพ็ก เออเห็ดเพ็กไง บัว ข่อยว่าป้าป้าหึมหึมนั่นแสดงว่ามีเห็ดปวกจิกแท้ซั่นดอก <laughs> ป้าป้าแสดงว่าออกเห็ดปวกจิกแท้ซั่นดอก หมองนี้บ่เห็นออกเทียแม มีแต่หม่องใดมีเพ็กต้นเพ็กกันละ
เห็ดไข่บ่เนี่ย
มีอยู่ หม่องใดมันเคยออกนั่นแหละเห็ดไข่ก็ได้ ออกใช่ปะ มื้อหนึง
นี่นะครับ
พ่อ
เห็ดไข่ เอ้ย นี่หน่อยๆเป็นหยังนี่หน่อยๆนี่ เดี๋ยว
มื้อหนึงพ่ออันหนึงบัดนี้มื้อรุ่นมาพ่อบาง
ขึ้นงามๆนะครับพี่น้อง สามดอกครับพี่น้อง
กีกีหน่อยๆอยู่ อ่าเที่ยยามเช้ามาเห็น บานเป็นเจินได้นะขนาดบ่เห็นนะ
จงไว้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยว
อันนี้ก่อน
ใหญ่จังไรก่อนครับ
เบิดแล้วติทางนี้ ตกทุกมื้อฝนก็ได้ มองเพกมองหันแล้วมันใกล้ออกจ้ะ
ไปพาพี่น้องไปเก็บบักขามป้อมมาเลย
พุ่นพุ่นต้นพุ่น
เออของนั้นหน่วยใหญ่
ยี่ยี่เวียงฝาดจังหยังนี่
ไปเบิ่งไปไปเก็บ
นั่นนะต้นนี้นะ
นั่นเราไปเบิ่งตัวน้ำๆนะ
ยังค่อยแกง
ไป
นี่ต้นหนึ่ง ต้นตั้มใส่ล่ะ เอาเห็ดเพกกินนี่อีกก่อนมัน เห็ดเพกคือกันล่ะ มีเพกอยู่นี่มันก็ออก แต่ว่ามันมื้อนั้นได้มื้อนั้นได้หลายอยู่อยู่นี่
ได้หลายไปเบิ่งกันนะ
แต่ว่ามื้อตะกี้ยังค่อย
โอ้เห็ดเผ็ดครับพี่น้อง ดอกใหญ่ครับ ว่าล่ะ เฮ็ดหยังกินนี่แม่
ไปหมกเป็นหนึ่งท่านตัว หมกใส่ไข่
ใส่ไข่
หนึ่ง แกงมันสิแข็งโพด
หากินบักขามป้อมครับพี่น้อง กินส้มได้ไอมาเอาไปกินนะครับ ขามป้อม
พูดหลายโพด
ดกครับหลายโพดครับพี่น้อง
อ้อมอยู่นี่
มันพี่น้อง
อืม
กองงานน่ะลงมาแม่ มันฝาดอีกตัวนี่ เบิ่งครับพี่น้องหน่วยมันครับ
จ้ำเกียร์กับบ่ฝาดอ่ะ กำลัง กำลังแสบ เอา
มันมาเข้าตัวมาหน่อย นี่นะครับพี่น้องครับผม
หัวขาวแล้วหัวขาว ไอ้พ่อยี่กินสิ
ลงมาครับพี่น้อง
เอาบักขาวไป น้ำกันเจียวว่านี่หนี โอ้ยกินบักขามป้อม บักขามป้อมไปกิน
ป้อมโดนขึ้นนี่ครับ
อืม
แย่แล้วเด้
หนีหั่นล่ะซักมันเฮาว่ะ
นะ
หันเฮาหนีมันก็หนีหั่นล่ะ มาเร็ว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 
มาเร็วมาเร็วบัวขาวบัวขาวมาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
มันออกว่าเจอมาให้
บ่มาเลยเอานั่นมาใส่นี่ล่ะ
เอาอย่างเอาเชือกเฮ็ดอ่ะ
เอาหมูป่าขายเอา แล้วเจียงเฮ็ดหยังวะเนี่ยมาใส่เฮ็ดไข่มา นี่ดอกน้อยต้น
ไหนไหนดอกน้อยสิ
ดอกน้อย ไอ้ยาไว้อยู่ซื้อนั่นเจ้าอยู่ใส่ไว้หมอเพลงหมอไม่
อ่าเป็นผลมันเหรอครับเอากินแล้ว เก็บเยี่ยมหอแม่มันนี่
ไม่จับข่อยเก็บแต่มือนั่นข่อยท้ายไว้อยู่ ท้ายไว้ หมูเก็บแล้วในกระมัง
ได้หลายบ่
นี่ หลาย แกงหนึ่งพุ่นละ อ่าก็กองไว้ท่านเปียวอยู่
ห้าเหรียญสนามไหน
นี่เด้เห็ดเฟียงไหม
ไหน
มี
เก็บนะเบิ่ง
สองสามอันหนึ่งนี่ วันนี้อยู่นี่ยุ่มบักนี่แล้ว
<laughs> บ่ขาวขึ้นมายังปูน
ไปหาแมว
ลงมาหน่อยไหม
ไปหาแมวมันตัว
น้อยๆก็ขึ้นไปฮะเนี่ยเอา ลงมาลงมา ไหนแม่เก็บขึ้นมาเบิ่ง เห็ดเฟี้ยงเนาะครับพี่น้อง ไหนเบิ่งกันน่ะ ยกขึ้นเบิ่ง
เห็ดเฟียงมี
เห็ดเฟี้ยงเนาะครับ
มื้อนี้บ่ออกหลาย
บ่ออกหลายครับ
เก็บแล้วแต่ว่า
หาเบิ่งมีบ่
มันหึมโพด
มีอีกบ่
อยู่ทางนั้นวันจีนหนึ่งมี ขึ้นไปหา แมวหั่นด้วย
นิดหน่อยไหม เอ๊ะ เอ๊ะมาต้อง
ไก่มันเคลียร์
สมุนหน่อยนะครับ ว่าล่ะ ว่าล่ะ เอาเรียนน้ำกัน
เอ้ยงึมใช่ปะ ไก่เคลียร์ต้น
ยังเอาเบอร์หลักที่
นี่ เออ ไปเฮาแมว
ดอกน้อยๆอันนี้ใกล้เคียงกันทีเนี่ย
เออไก่มันเคลียร์ล่ะมันก็เลย
นั่น โอ้ออกหลายครับพี่น้อง
พุ่น
ว่าล่ะ เก็บขึ้นมากันนะ
ไก่เคลียร์มันได้บ่ออกเทิงมันจืนโพด
เห็ดเฟี้ยงครับ ถือฝนเฟี้ยงถือฝน เอาไว้ว่าเฟี้ยงถือฝนครับฝนสาดเรียกออกเห็ดเฟี้ยงครับ เก็บบอกหล่นแม่มันไกลเกี้ยก็มา
อืม
เดี๋ยวมันอีกเกี้ยมุนเบิด
อืมอันนึงมันน้อยอยู่ มันเคลียร์ต้นนี่ล่ะ ทางนี้ออกแต่เก่าแล้วเฟี้ยงถมก็เลยบ่ออกนี่แตกก็บ่เอาได้บัดนี้ อืม
นี่เฟี้ยงผมเหรอเนาะ
จันออกแถวนี้แหละ
หญ้าเต็มครับไม่ได้เนาะ
อืม เฮาแม่มหยัง
อ๋ออยู่ที่ทางนี้เนี่ย
ว่านจีหน่อยนึงอยู่นี่แหละ งีไปบุมื้อนี้ นั่นกำลัง นั่น
นี่นะครับดอกนึง
ว้ายมันบานดอกนึงอยู่นี่ ให้ดึงไม้ออก เอ้ย ไต่นี่ออกก็บุ
พวกเขาขึ้นไปยังวะพวกเขา ลงมาหน่อยแม่มาเร็ว
เฮา
ลงมาลงมาลงมา
เฮาแมวตัวแมวอยู่ในหั่น แมวหน่อย
เดี๋ยวเฮาดี นะครับมื้อนี้ก็ได้ สำนีแล้วครับพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดกับบักขามป้อมครับ เอานี่วัดลาพี่น้อง ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ช่องเลาะท่ง Channel
ช่องเลาะท่ง Channel ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ